นนต้องไปคูนู้นนนลงเบ็ดอะ
สวัสดีครับ
แตกลืม
กะสำหรับคลิปนี้ครับผม มาที่
เงียบกริบไม่ยิน
บรรยากาศ วันนี้ครับ กะ มาเบิง
ไม่ใช่เป็ดกาบนกเป็ด
พื้นท้องนาเนาะ
เป็ด มันไม่ตื่นเนาะ
ที่นาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทก็คือ
หลังบ้านน้องเอง
หลังหมู่บ้านน้องเขานี่แหละผมมาเที่ยวที่ชัยนาทแล้วก็มาดูข้าวนะ
โอ้ยอยู่ในป่าบ่หน่อยวะ
อย่าไปทำมัน ก็นี่ครับ คืออันนี้เขาใช้รถดำเอาใช่ไหม คือกอข้าวเขานะ พี่น้องมันล่ะ บ่คือเขาทั้งบ้านเขาเมีย เบิ่งที่ละกอเขาก็เจ้าโอ้
มาหันมาถ่ายพระเอกเอ็มวี
ครับผม กะ นี่ครับธรรมชาติมานี่กะ ไปหลายที่แล้วคือกับหาที่จุดพักเนาะ ถ้าแม่นอยู่บ้านผมเนี่ยผมจะพาเมื่อกี้เขาปลาอยู่พี่เนี่ยสถานที่ดีมากๆครับแล้วก็มีสระเป็นสระหมู่บ้านเนาะ
ว่าเป็นเป็ดแก็บ
มีหัวผมว่ามันเลี้ยงเป็ดได้เทียแรกอะผมยังตกใจเลยครับนกเป็ดครับพี่น้อง เนี่ย มีนกเป็ดเสย บ่ย่านคนเลยเห็นไหม
ปลาไหลก็เยอะ
เนี่ย
เพราะน้ำไม่เคยแห้งอ่ะ
บินไปก็ไปอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับ กะ ดี
โอ้มันลอยเลย
เป็น อนุรักษ์เนาะ เยอะนะตอนแรกว่าไม่เลี้ยงเป็ดบอแมน ที่จริงแล้ว นกเป็ดครับพี่น้อง เลยล่ะ เต็มเลยครับ
โอ้ยมองมันใส่เสียด
ถ้ายุดแถวบ้านก็ เพื่อนอนุรักษ์เนาะ โอ้ วันนี้ครับพามาเที่ยว ธรรมชาติครับผมมาที่จังหวัดชัยนาท หมู่บ้านเม็ดพันธุ์ข้าวมั้ง นอใหญ่ กะสถานที่ดีครับวิวดี กะ น่ามาเที่ยวครับเนี่ยมีที่จอดรถมิตร
แต่ละคนเนี่ยมีผู้เฒ่ากันด้วยอ่ะ
วันนี้กะ สมหวังอยู่ บ่ผิดพลาดครับ ก็จะเป็น
มันสดชื่นนะบรรยากาศ
กาดได้บรรยากาศได้ก็ ไหนๆก็บริการบ้านกันเลยบรรยากาศมาพี่ครับกะ วิวสิดี นี่ก็คือครับสุดลูกหูลูกตากะ ฟังผุนกำลังเฮ็ดครับ นี่กะ
โอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องไปถ่ายรถปั่นนะโป๊ดโป๊ด
กะ นู่นครับภูเขา ทิวทัศน์ที่สวยงามมากครับ บรรยากาศดีร่มเย็น ผ่อนคลายดีครับ เกิดน้ำนี่เป็นตะไซเบ็ดนะพี่น้อง นี่ด้านหลังก็เป็นสระ มีนกเป็ดครับ ก็ดีครับ พบพ้อกัน คลิปหน้าคลิปใน สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าให้เบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ ก็รอหาสถานที่พักผ่อน ก็พอแล้ว ผ่อนจิตสมอง สัมผัสที่อยู่ในเมืองกรุงแล้วก็ มื้อนี้ออกมาเที่ยว ข้างนอกอะนี่ครับผู้เฒ่ากำลังเก็บผักบ่ อันนี้เขาเอิ้นผักหยังก็ผักกระเดาบ่ นี่ครับ ก็นี่เก็บผักเก็บหญ้า กินครับผม เอาไว้ได้กินนำก้อยงัวซั่น ครับครับทา บรรยากาศดีครับผม ผม ประทับใจอยู่ กลางทุ่งนาเนี่ยบรรยากาศดีแฮงเนาะเอาบ่ได้เอามองมาลงเนาะ เอามองมานำแต่เขาให้ลงมองในบ่สายนี่
ได้
หากินอะไรธรรมชาติได้แล้วโอ้ยหนามากินข้าวปลาพี่น้อง สุดยอดครับ มันต้องมีอันปลาล่ะมันมีนกเป็ดไหมพี่น้องผมทีแรกผมว่ามันเขาเจ้าเลี้ยงเป็ดมันบ่แม่น นกเป็ดครับ เนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับนี่นกเป็ดนะครับนี่ น้ำก็เป็นแต่มีป่าหลายครับกะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งซื่อครับ มาหาเที่ยวเล่น กลางทงกลางทามาหาเลาะเท่าไหร่พี่น้องหาอยู่บ้านฮ้อนเอ้าครับมีลม ออกมานอกทงก็ดีครับ มาต่างจังหวัดนี่อยู่ชัยนาทนะครับผมเด้อชัยนาทนี่ผมมาที่ชัยนาท หมู่บ้านเมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะ นี่แหละก็ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีก ก็สำหรับนี้ครับผมบรรยากาศผมมักตรงนี้แฮง มุมนี้สวยมาก
ใช่ มีภูเขาด้วย
ๆสวัสดีครับ